อาการของเธอเป็นยังไงบ้างมาเรีย
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันโยเซฟฉันสบายดี
แน่ใจเหรอจ๊ะมาเรียว่าเธอไม่ได้เป็นอะไร หืม
เออ ฉันไม่เป็นอะไรหรอกโยเซฟ
อีกไม่นานก็จะถึงกำหนดคลอดแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ ใกล้กำหนดคลอดเต็มทีแล้วล่ะโยเซฟ
เพียงแต่คิดว่าภรรยาของฉันจะได้เป็นถึงแม่ของพระบุตรแล้ว ฉันก็อดภูมิใจไม่ได้เลยจริงๆ
โยเซฟ เธอจะช่วยฉันอบรมเลี้ยงดูเขาให้เป็นลูกที่ดี สมกับที่เป็นพระบุตรของพระเจ้าใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อแน่ละ ตั้งแต่ฉันรู้ความจริงวันนั้นแล้ว ฉันก็อดดีใจไม่ได้ ที่จะได้ทำหน้าที่พ่อที่ดีกับเขาบ้าง
มีอะไรเกิดขึ้นที่ตลาดก็ไม่รู้ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ฉันจะเข้าไปในเมืองไปดูสักหน่อย จะไปด้วยกันไหมล่ะโยเซฟ
อ้าวไปก็ไปสิ เออนี่มาเรีย ฉันจะเข้าไปในเมืองสักครู่นะเดี๋ยวจะกลับมา
ทหารโรมัน เอ๊ะมาทำไมกันตอนนี้
คงจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น พวกทหารโรมันถึงได้มาที่นี่
แต่มาทำอะไรล่ะ ก็พวกเราเป็นชาวนาซาเรตนี่
ฟังทางนี้นะ ชาวนาซาเรตทั้งหลาย
คงจะมีประกาศอะไรสักอย่าง
ข้ามาพร้อมกับคำสั่งของพระมหาจักรพรรดิแห่งโรมัน เรา ซีซ่าอามูสโตจักรพรรดิแห่งโรมัน มีคำสั่งให้ประชาชนทุกคน เดินทางกลับไปยังตำบลซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนเพื่อลงทะเบียนที่ตำบลนั้น
เอ๊ะ ฉันเห็นจะต้องรีบกลับบ้านไปบอกข่าวนี้กับมาเรียเสียแล้ว เออนี่มาเรีย เห็นที่เราจะต้องเดินทางไปนะ เพราะเนี่ยเป็นคำสั่งของจักรพรรดิ
กลับไปเมืองเบธเลเฮมน่ะเหรอโยเซฟ
เราทั้งสองคนมาจากตระกูลของดาวิด บ้านของดาวิดก็คือเมืองเบธเลเฮม
เบธเลเฮมห่างจากที่นี่ตั้งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะจ๊ะโยเซฟ แล้วฉันก็ท้องแก่อย่างเงี้ยจะไปไหวเหรอ
เธอคิดว่าเราควรจะอยู่ที่นาซาเรตต่อไปงั้นเหรอ
พวกทหารโรมันจะเล่นงานเราไหมถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อไป
พวกโรมันอาจจะเล่นงานเราได้
แต่ถ้าเราออกเดินทางฉันอาจจะคลอดในระหว่างการเดินทางก็ได้นะจ๊ะ
เออนั่นน่ะสิ
แต่นั่นแหละนะ มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำตามคำสั่งของจักรพรรดิ
ใช่ ถ้ามันไม่ขัดกับหน้าที่ของเราต่อพระเจ้า
ถ้าอย่างนั้นไปก็ไปจ้ะโยเซฟ
เธอนั่งสบายไหมมาเรีย
ก็สบายดีจ้ะ แต่ว่าฉันรู้สึกเพลีย
อืม แย่หน่อยนะมาเรีย แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะถึงเมืองเบธเลเฮมแล้ว
พอไปถึงเบธเลเฮม เราจะพักบ้านใครดีล่ะโยเซฟ
เออ จริงด้วย ฉันก็ลืมคิดถึงข้อนี้ไป เอ๊ะแต่ว่าคงจะมีที่พักบ้างหรอกนะ พักกับเพื่อนหรือคนรู้จักที่ไหนก็ได้นะ
เพื่อน
อืม
เราไม่รู้จักใครในเมืองเบธเลเฮมเลยนี่นาโยเซฟ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะมาเรีย คงจะมีสักคนหรอกที่ยอมให้เราอาศัยอยู่ชั่วคราว ยิ่งเขาเห็นเธอท้องแก่อย่างเนี้ยเขาคงจะยอมแน่ๆเลยเมืองเล็กกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกแฮะ
แต่คนพลุกพล่านเหลือเกินนะจ๊ะ
คงจะมาลงทะเบียนเหมือนเรานั่นแหละ เออแล้วอาการของเธอเป็นไงบ้างล่ะมาเรียหืม
เหนื่อยเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าใกล้จะคลอดเต็มทีแล้ว
ฮะเอ๊ะ ฉันว่าเธอหาที่นั่งพักร่มๆก่อนดีกว่าฮะ เออเดี๋ยวฉันจะมองหาคนรู้จักเผื่อจะพบใครที่จะหาที่พักให้เราได้
อย่าเลยจ้ะโยเซฟไปด้วยกันนี่เลยจ้ะ
โอ้ ทางคับแคบอย่างเนี้ยเดี๋ยวเราคงจะเจอใครที่เรารู้จักบ้างหรอกนะ
เออเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เราสองคนช่วยกันมองหาคนรู้จัก
อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันจะพยายามนึกนะมาเรีย ว่าในพระคัมภีร์ในหนังสือมีคากล่าวไว้ว่า พระมาซีอา จะเกิดที่เมืองเบธเลเฮม
โยเซฟ แน่นอนจ้ะ เขาใกล้จะเกิดเต็มที่แล้ว
โอ้นั่นไง บ้านหลังใหญ่หลังนั้น คงจะมีห้องว่างให้เราพักบ้าง ให้พระบุตรท่านได้เกิดสักที มาเรีย คอยตรงนี้ก่อนนะ ฉันจะเข้าไปถามเจ้าของบ้านเขาดู
จ้ะ จ้ะ
ที่พักเหรอไม่ใช่ที่นี่หรอก เพื่อนฝูงคนรู้จักนะพักกันเต็มไปหมดแล้วไม่มีที่ให้พักหรอกโดยเฉพาะคนแปลกหน้า
เอ๊ะแต่ว่าเมียของฉันเนี่ยท้องแก่ใกล้จะคลอดเต็มที่แล้ว
โอ้ยอย่าเสียเวลาเลยบอกแล้วว่าไม่มี
ไม่มีทางหรอกคุณ
แต่ว่าเมียของฉัน
ฉันไม่สนใจหรอกว่าเมียคุณจะเป็นยังไง บอกแล้วว่าไม่มีที่ให้พัก
ไม่มีที่ให้พักเลย
นั่นไงโรงแรม ฉันแน่ใจว่าเขาจะต้องมีห้องว่าง ฉันจะไปขอเช่าห้องเดี๋ยวมานะจ๊ะมาเรีย
จ้ะ
ไม่มีห้องว่างในโรงแรมเลย เห็นจะต้องเดินต่อไปอีก แต่เราจะต้องหาให้ได้มาเรีย นี่เราเดินจนสุดเมืองแล้ว ยังหาที่พักไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งหมดกำลังใจสิจ้าโยเซฟ ลูกของพระเจ้าจะไม่มีที่เกิดเลยเหรอ พระเจ้าคงจะหาที่ให้เราสักแห่ง
นั่นน่ะสิ ฉันก็คิดอย่างนั้น เออ กลับไปที่โรงแรมนั่นดีกว่า รู้สึกว่าจะเป็นที่เดียวที่พอจะมีหวัง
แต่ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่า เราไม่มีห้องว่างให้พักเลย แต่เอ๊ะ แต่นี่เมียของคุณเหรอเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
อืม อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะคลอด
ใกล้คลอดเต็มทีแล้วล่ะครับ
เอ้า ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องหาที่ว่างให้ แต่ทุกห้องมันก็เต็มหมดนะ แม้แต่ห้องเก็บของ มีที่เดียวที่ว่างก็คือ ลานหญ้าในคอกสัตว์ เออ แล้วผมมีผ้าห่มด้วย
โอ้ขอบคุณมากครับ เราจะพักที่นี่แหละครับ เป็นไงมาเรีย ฟางหญ้าและก็ผ้าห่ม ช่วยให้เธอสบายขึ้นไหม
สสสบายจ้ะ โยเซฟ ฉัน โอ๊ย โยเซฟ
ฮะ
จับมือฉันไว้
เป็นไร
โยเซฟ โยเซฟ พระเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า ทูตสวรรค์บอกไว้ว่าให้ตั้งชื่อว่าเยซู เยซู
เกิดมาท่ามกลางสัตว์เลี้ยงในคอก โอ้พระบุตร เป็นเพราะความรักที่พระองค์มีต่อมนุษย์แท้ๆ ถึงกับยอมจากสวรรค์ มาเกิดเป็นมนุษย์ในสถานที่เช่นนี้
ความรักของเยซู พระบุตรของพระเจ้าสูงส่งจริง